Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบห้า ในบทที่หนึ่งนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็กำลังเข้าไปปราบยี่มัวนะในศิราต้าวางหูเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
All to push me to my best. So treat the worst of times.
บทที่หนึ่ง วังเก้าชั้นฟ้าแย่แล้ว หลินต้งไม่รังเลเมื่อได้รับตราประทับเทวลิขิตน้ำแข็งด้วยการสะบัดนิ้วตราประทับชิ้นนี้กลายเป็นลำแสงเยือกเย็นพุ่งเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนพิภพบนท้องฟ้าวาบเมื่อตราประทับเทวลิขิตน้ำแข็งเข้าไปรวมกับค่ายกลลำแสงมากมายก็ระเบิดออกจากขบวนแสงภายในทันทีเนื่องจากระดับพลังที่เพิ่มขึ้นทบทวีคูณอย่างรวดเร็ว อากด้วยความช่วยเหลือจากตราประทับเทวลิขิตสามชิ้นร่างที่กำลังพองตัวของเสนาบดียี่มัวก็ถูกบีบอัดเอาไว้ได้อีกครั้งรัศมีปีศาจสลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อคลื่นแสงส่องกระทบบนร่างของมันเสียงร้องโหยหวนดังสะท้อนไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ง่ายหรอกที่จะฆ่าข้าขณะที่เสนาบดียี่มัวรู้สึกถึงความตายที่คุกคามเข้ามามันก็คำรามอย่างเกรี้ยวกราดรัศมีปีศาจคลั่งพวยพุ่งวารำแสงชำระร้างออกไปสีหน้าของหลินต้งเย็นชาลงทันใดนั้นฝ่ามือก็ว่ากระบวนท่าน้ำเสียงทุ้มต่ำเปล่งออกมา สามเทวลิขิตประสานกำจัดปีศาจปิ้ว ลำแสงสามสายยิงออกมาจากค่ายกลเคลื่อนพิภพซึ่งประกอบไปด้วยลำแสงสีดำสีเงินและสีฟ้าถึงจะดูเล็กแต่พลังอำนาจของตราประทับเทวลิขิตที่มีอยู่ภายในก็ทำให้คลื่นพลังบริสุทธิ์ยิ่งนักลำแสงสามสายยิงใส่ร่างปีศาจจากสามทิศทางที่ต่างกันริ้วแสงที่พุ่งพร่านออกมาก่อร่างเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมผนึกร่างเสนาบดียี่มัวเอาไว้วัตถุเทพทั้งสามชิ้นปรากฏขึ้นในสามมุมของค่ายกลพลังยิ่งใหญ่และโบราณกระจายออกมาวาบเมื่อการก่อร่างของค่ายกลสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นลำแสงสีดำสายฟ้าและธารน้ำแข็งก็อัดแน่นไปทั่วท้องฟ้าคลื่นพลังลุกโชนไอปีศาจที่ปิดกั้นท้องฟ้าก็ถูกขยี้จนถอยล่นกลับไปอย่างรวดเร็วขณะที่รูปสามเหลี่ยมเรืองแสงหดตัวลงในอัตราที่น่าอัศจรรย์ใจ ค่ายกลรูปสามเหลี่ยมหดลงเรื่อยๆร่างปีศาจที่ถูกกักเอาไว้ก็บีบอัดตัวอย่างรวดเร็วเสียงคำรามบ้าคลั่งกระจายออกมาอย่างต่อเนื่องดวงตาของหลินต้งเย็นชาสายตาจดจ้องไปที่ค่ายกลแสงที่หดตัวอย่างรวดเร็วสิบอึดใจร่างปีศาจที่มีขนาดหลายพันจั้งก็เหลือแค่ไม่ถึงจัง ผลาญปีศาจทันใดนั้นประกายแสงสังหารก็วาบขึ้นในดวงตาของหลินต้งค่ายกลรูปสามเหลี่ยมก็ระเบิดออกฉับพลันขณะที่รัศมีปีศาจเชี่ยวกราดก็หายตามไปได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังออกมา ปัง คลื่นกระแทกที่อธิบายไม่ได้กระเพื่อมไปในอากาศมิติมืดดำก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ขณะที่ไอปีศาจที่อยู่ภายในสลายไปเป็นธาตุอากาศไป อึกหลินต้งก็โดนผลกระทบที่ตีขึ้นจากวงคลื่นเช่นกันเขารู้สึกถึงความหวานในลำคอทันใดนั้นก็พ่นเลือดออกมาคำใหญ่ร่างก้าวถอยหลังไปไม่นานเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและอุ่มนุ่มเคลื่อนมาที่เบื้องหลังมือเย็นเฉียบประคองหลังช่วยพยุงเขาเอาไว้หลินต้งเช็ดเลือดออกจากมุมปากแล้วหันหน้ามองเรือนร่างบอบบางที่อยู่ใกล้กันในระยะไม่ถึงคืบทั้งสองราวกับสัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกันในตาสองคู่สบประสานรอยแดงเรืองผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วบนใบหน้าขาวพิสุทธิ์ราวกับหิมะ เจ้าไม่เป็นไรนะอิงฮวนฮวนถามเบาๆหลินต้งพยักหน้าก่อนจะหันไปมองระยะไกลไอปีศาจในมิติหายไปอย่างสมบูรณ์เสาแสงนับไม่ถ้วนยิงเข้าไปในเงาดำไร้ความมืดมิดออกไป มันตายแล้วใช่ไหมดวงตากระจ่างใสของอิงฮวนฮวนกวาดมองไปทั่วเมื่อไม่สามารถมองเห็นร่างปีศาจนางก็อดที่จะถามไม่ได้ ไม่เรียกว่าตายหรอกพวกยี่มัวระดับนี้จัดการได้ยากมากลินต้องส่ายหัวจากนั้นก็สะบัดมือลำแสงยิงออกมาจากค่ายกลประทับลงไปในมือเขานี่เป็นผลึกแก้วรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือทว่ากลับมีไอปีศาจลอยอวนอยู่ภายในดูเหมือนว่ารัศมีปีศาจยิ่งใหญ่ถูกกลั่นจนกลายเป็นลูกปัดที่มีขนาดเท่าเม็ดลำไย นี่คืออะไรเหรอ ที่เห็นภาพตรงหน้าอิงฮวนฮวนก็ถามอย่างประหลาดใจ มันคือของดีน่ะลินต้องหัวเราะล้วนลูกปัดนี้เกิดจากการบีบอัดเสนาบดีชั้นเอกของเผ่ายี่มัวความรู้สึกนึกคิดของมันถูกลบไปจนหมดแล้วสิ่งที่เหลือก็คือพลังงานอันบ้าคลั่งถึงแม้พลังงานดังกล่าวจะดูดซับไม่ได้แต่ถ้าปะทะกับศัตรูตัวฉกาจในอนาคตพลังนี้จะถูกนำมาใช้อย่างคุ้มค่าขนาดลินต้งยังรู้สึกถึงกลัวยังรู้สึกกลัวพลังนี้เลย เขาพลิกฝ่ามือเก็บลูกปัดผลึกแก้วทรงสามเหลี่ยมไปจากนั้นก็มองไปที่ค่ายกลเคลือบพิภพบนท้องฟ้าที่กำลังจะเลือนหายไม่นานก็กลายเป็นลำแสงพุ่งกลับมาสถิตในร่างของเขาเมื่อค่ายกลแสงหายไปก็มองเห็นจุดแสงสามจุดเปลี่ยนเป็นตราประทับเทวลิขิตสามชิ้น นี่ตราประทับเทวลิขิตน้ำแข็งของเจ้าลินต้องเก็บตราประทับของตนเข้ามาในร่างก่อนที่จะยื่นมือส่งวัตถุเทพอีกชิ้นไปให้อิงฮวนฮวนขณะเดียวกันเขาก็มองวัตถุนี้ด้วยความใคร่รู้ตราประทับเทวลิขิตมีทั้งหมดแปดชิ้นในโลกนอกจากสองชิ้นที่สถิตในร่างของเขาเขาก็มีโอกาสได้เห็นตราประทับเทวลิขิตเพลิงกันและน้ำแข็งเมื่ออิงฮวนฮวนรับรู้ถึงสายตาสนใจของลินต้งมือขาวก็เก็บปลอยผมสีฟ้าทัดไปที่ดังหูนางยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า ถ้าชอบข้าให้ได้นะ เจ้าใจดีไปแล้ว คิดว่านี่เป็นหัวกระหล่ำปีหรือไง พอได้ยินหลินต้งก็รู้สึกจนใจได้แต่หัวเราะเยาะพลางส่ายหัวไปมาแม้เขาจะสนใจของวัตถุเทพอย่างตราประทับเทวลิขิตทว่านางก็เป็นคนเดียวในโลกที่เขาไม่อาจรับความปรารถนาดีไว้ได้เขายื่นตราประทับให้อิงฮวนฮวนและกล่าวว่า มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถแสดงศักยภาพของตราประทับเทวลิขิตน้ำแข็งได้เต็มรูปแบบ ถ้าเจ้ามอบให้ข้า การชำระก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึง ยิ่งกว่านั้น วัตถุนี้ล้ำค่ามากเกินไป ข้ารับไม่ไหวหรอก อิงฮวนฮวนเงียบไปเมื่อเห็นหลินต้งไม่อยากรับไว้ นางเอื้อมมือรับกลับมา เมื่อปลายนิ้วสัมผัสตราประทับก็หายเข้าไปในมือทันที ไอปีศาจสะอาดหมดจดแล้ว ศิลาต้าวางหูน่าจะฟื้นตัวแล้วใช่ไหมเนี่ยหลินต้งหันมามองพื้นที่รถร้าง ในตอนแรกเริ่มมีสีเขียวชอุ่มให้เห็น พลังชีวิตบางจางกระจายไปทั่วมิติ ที่จุดกึ่งกลาง ความมืดดำเข้มข้นบนศิลาต้าวางหูก็เริ่มถดถอยอย่างรวดเร็ว ในที่สุดสถานที่แห่งนี้ก็กำจายด้วยกลิ่นอายโบราณอีกครั้ง ในเมื่อตื่นแล้ว ทำไมถึงแกล้งหลับอีกล่ะ ศิราต้าวางหูไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลยนะ อิงฮวนฮวนมองอย่างเรียบเฉยไปที่ศิราต้าวางหูและพูดขึ้น ฮะ สมกับเป็นราชินีน้ำแข็งกลับชาติมาเกิดจริงๆ คำพูดของอิงฮวนฮวนเพิ่งจางหาย เสียงหัวเราะแหบพร่าก็ดังขึ้นจากในศิราต้าวางหู ในน้ำเสียงเจือความอายอยู่เล็กน้อย ตัวตนในชาติก่อนของอิงฮวนฮวนอาวุโสกว่าศิลาต้าวางหูซะอีก ดังนั้นแม้แต่ความเก่าแก่และยิ่งใหญ่ของตัวเขาก็หงายไพ่ผู้อาวุโสกับนางไม่ได้ แสงรวมตัวกันบนศิลาต้าวางหู ร่างชายสูงวัยก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ เขามีผมขาวโพลน รอยยิ้มอ่อนโยนอัดแน่นบนใบหน้า มองไปทางหลินต้ง ข้าขอบคุณเจ้ามาก สหายน้อย ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องเกรงใจ ข้าแค่ทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้ ยิ่งกว่านั้น ข้าเคยได้รับรางวัลมากมายจากท่านอีกด้วย หลินต้งยิ้มพูดตอบ รางวัลที่เขาพูดถึงก็คือคัมภีร์ต้าวางหู แม้เขาไม่ค่อยได้ใช้วิชาในคัมภีร์ล้ำค่าในช่วงสามปี แต่วิชานี้ก็ช่วยให้หลินต้งรอดพ้นอันตรายมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนั้นเขาจึงรู้สึกขอบคุณศิราต้าวางหูอย่างสูงมาก เฮ้ สหายเก่า ที่หลบอยู่ในร่างเจ้า ไม่ออกมาคุยกันหน่อยเหรอ เมื่อข้าย้อนคิดถึงเจ้าในตอนนั้น ก็รู้ว่าเขาอยู่ในสภาพเสียหายหนักแค่ไหน แต่ตอนนี้ข้าว่าเขาคงฟื้นตัวขึ้นมากแล้วสินะ จิตวิญญาณศิราต้าวางหูหัวเราะร่าก่อนจะพูด เมื่อคำพูดจบลง ลำแสงอบอุ่นสีขาวน้ำนมก็ยิงออกมาจากร่างของหลินต้ง เหยียนเผยตัวจ้องมองไปที่จิตวิญญาณศิราต้าวางหูด้วยรอยยิ้มกระจ่างเต็มใบหน้า เจ้าเป็นตาแก่ที่อึดจริงๆ สถานการณ์แบบนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลย ฮ่า ในเมื่อเจ้าไม่ตายไปก่อน ข้าจะไปก่อนได้ยังไงเล่า ลินต้องหัวเราะเบาๆ เมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งสอง แม้ว่าจะดูจิกกัดกันไปมาบ้าง แต่เขาก็สามารถรับรู้ถึงความลึกความรู้สึกลึกๆของทั้งสองได้ พวกเขาเป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลที่ถูกสร้างโดยท่านปรมาจารย์ผู้สร้าง ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็ต้องดีเป็นธรรมดา ในเมื่อเจ้าพื้นพลังแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องอยู่ที่นี่ต่อเจ้ามีแผนอะไรทำไมไม่ไปกับใครสักคนเล่าขณะที่เหยียนพูดคุยกับศิราต้าวางหูดวงตาเขาก็เปล่งประกายวูบไหวถามในทันทีจิตวิญญาณวัตถุเทพทั้งสองชิ้นเข้าใจกันอย่างชัดเจนเมื่อเห็นประกายแสงบางอย่างในดวงตาอีกฝ่ายเขาอึ้งไปก่อนจะยิ้มและพูดว่า เจ้า แล้วเจ้าว่าข้าเลือกติดตามใครดีกว่ากันเล่าเหยียนหัวเราะแห้งๆแต่ไม่ตอบหลินต้งอึดอัดไปเล็กน้อยด้วยเข้าใจดีสิ่งที่เหยียนต้องการจะพูดเหยียนต้องการให้เขารับศิราต้าวางหูไปทว่าการปราบปรามเสนาบดียี่มัวไม่ได้เป็นความชอบของเขาเพียงคนเดียวนอกจากนี้เขาก็ไม่เต็มใจจะใช้ประโยชน์จากอิงฮวนฮวนอีกด้วยแน่นอนว่าเขารู้สึกถึงความตั้งใจบางอย่างที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกแต่นั่นก็ไกลเกินและเขาก็ไม่อยากไปคิดถึง ชั่วครู่บรรยากาศก็เงียบแปลกประหลาดไปเนื่องจากมีอิงฮวนฮวนอยู่ที่นี่เหยียนก็ไม่กล้าพูดชี้นำอะไรมาอย่างชัดเจนในความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วอิงฮวนฮวนมองไปที่เหยียนด้วยรอยยิ้มที่ดูไม่เหมือนยิ้มสักเท่าไหร่เมื่อเห็นเหยียนก็ปล่อยเสียงหัวเราะฝืนเฟือดออกมา เจ้าติดตามเขาเถอะการได้รับแรงสนับสนุนจากเจ้าทั้งสองดีต่อเขามากอิงฮวนฮวนมองไปที่จิตศิราต้าหว่างหวูนางยิ้มและบอกอย่างอ่อนโยน ฮ่าในเมื่อราชินีน้ำแข็งเอ่ยปากตาเฒ่าคนนี้ก็รับฟังหลินต้งเจ้าจะยอมรับข้าตามไปด้วยหรือไม่ศิราต้าหว่างหวูยิ้มและถาม หลินต้งยังไม่ได้ตอบเขาเอียงหัวมองไปที่อิงฮวนฮวนอีกฝ่ายก็ใช้ดวงตาสีฟ้าใสจ้องมองกลับมาเขาไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในส่วนลึกของดวงตาคู่นี้ การกระทำนั้นกินเวลาในระยะเวลาหนึ่งก่อนที่หลินต้งจะถอนหายใจไม่นานเขาก็พยักหน้าให้ศิราต้าวางหวู <laughs> เหยียนหัวเราะแต่ก็ไม่คิดจะอ้อยอิงอยู่ในบรรยากาศที่แปลกประหลาดนี้นานร่างเขาก็ขยับกลายเป็นลำแสงคู่ไปในร่างของหลินต้งขณะที่จิตวิญญาณศิราต้าวางหวูก็ไม่ชักช้ารีบถอยล่นกลับเข้าไปในศิลาอีกครั้ง ไปเถอะหลังจากอยู่ในความเงียบอีกระยะหลินต้งก็ส่ายหัวและหมุนตัวกลับเขาสะบัดมือพื้นที่เบื้องหน้าก็แยกออกขณะที่เขากำลังจะออกไปก็รู้สึกถึงแรงดึงที่มุมเสื้อเขาอึ้งไปก่อนจะหันกลับมาอิงหวนหวนจ้องมองเขาพร้อมกับขบฟันบนริมฝีปากแดงฉาดมีแววผิดประหลาดฉายบนในตางดงามของนาง สามปีที่เจ้าไม่อยู่ข้าไปที่แคว้นต้าเหยียนเพื่อเยี่ยมท่านพ่อท่านแม่เจ้าทุกปีเลยลินต้งยิ้มแห้งเขารู้เรื่องนี้จากมารดาแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งข้าได้พบกับใครบางคนนางมาจากวังเก้าชั้นฟ้ารู้สึกว่านางจะเป็นหลิงชิงจูนะนะลินต้งมองความเหยียบเย็นและเฉียบแหลมของอิงฮวนฮวนเหงื่อเย็นผุดบนใบหน้าผากหายนะที่แท้จริงนั้นมาถึงแล้ว เบื้องหน้ารอยแตกของมิติลินต้งยืมทึมทื่อเขาไม่รู้ว่าสีหน้าของตนเป็นอย่างไรแต่เหงื่อเย็นกลับชุ่มเต็มหน้าผากแม้ว่าเขาเกิดรางสังหรณ์หลังจากที่รู้ว่าหลิวเหยียนพบอิงฮวนฮวนกับหลิงชิงจู่ตอนที่ไปเยี่ยมเยียนแต่เขาไม่เคยคิดว่าหญิงสาวทั้งสองจะเจอกันโดยบังเอิญ เขาจะพูดยังไงดีว่าในขณะที่หลินต้งมีท่าทางอีหลักอีเหลืองหญิงสาวก็จ้องมองเขาด้วยดวงตาสีฟ้าที่งดงามก็ยิ้มอ่อนพรางมองเขาอย่างแฝงความหมายบางอย่างจากนั้นร่างบางก็ทะยานพลิ้วไปลอยๆแยกมิติเมื่อเห็นหลินต้งก็ส่ายหน้าอย่างช่วยไม่ได้และติดตามไป ด้านนอกศิราต้าวางบูทั้งสองทะยานออกมาจากศิราและปรากฏตัวบนท้องฟ้ายามนี้ชั้นของคลื่นหยวนกระจายไปทั่วพื้นที่ด้านนอกอิงซวนจื่อเสี่ยวเตียวจูหลี่และคนอื่นๆกำลังเฝ้ารออย่างอาการเคร่งเครียดอย่างรุนแรง ความวิตกกังวลกระจายทั่วดวงตาทุกคู่เมื่อเห็นลำแสงยิงออกมาหลังจากระบุอย่างชัดเจนว่าร่างทั้งสองคือร่างใครพวกเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เป็นยังไงบ้างล่ะอิงซวนจืออดทนไม่ได้เนื่องจากตัวเขาตระหนักได้ว่ายี่มัวที่ถูกกักขังไว้ในศิราต้าวางวูนั้นน่าสะพรึงเพียงใดถ้ามันหนีออกมาได้สำนักเต๋าได้พังพินาศแน่ เราจัดการเรียบร้อยแล้วขอรับลินต้งยิ้มอิงซวนจือก็ถอนหายใจโล่งอกเมื่อได้ยินประโยคดังกล่าวอึดใจค่ายกลบนท้องฟ้าก็สลายหายไปลินต้งหันกลับไปมองศิราต้าวางหูโบราณเบื้องล่างจากนั้นเขาก็สะบัดมือลำแสงจำนวนมากถูกยิงออกมาจากศิราต้าวางหูจากนั้นขนาดของศิราก็ลดขนาดลงอย่างรวดเร็วในที่สุดก็มีขนาดเหลือเท่าฝ่ามือลอยมาอยู่ที่มือของหลินต้ง เขาคลึงแผ่นศิลาอยู่ในมือหลังจากจัดการปัญหายี่มัวได้หลินต้งก็สามารถสัมผัสพลังยิ่งใหญ่ของศิราต้าวางหูได้ศิราต้าวางหูเป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นบรรพกาลลำดับที่สามในทำเนียบ ท่านปรมาจารย์ผู้สร้างประดิษฐ์วัตถุนี้เพื่อวัตถุประสงค์ในการปราบและฆ่าพวกยี่มัวมีระดับกษัตริย์ยี่มัวมากมายตายจากฝีมือของศิราต้าวางหูถ้าไม่ใช่ภายหลังศิราต้าวางหูได้รับความเสียหายรุนแรงเสนาบดียี่มัวชั้นเอกที่เทียบเท่ากับระดับกษัตริย์ที่มีขุมพลังหลุนหุยขั้นกลางคงยากที่จะสร้างอันตรายให้กับศิราต้าวางหูได้ตอนนี้ศิราต้าวางหูอยู่ในมือหลินต้งไม่ต่างอะไรกับพยัคฆ์ติดปีกยามนี้หลินต้งคือยมทูตสำหรับพวกยี่มัวอย่างแท้จริงเขามีคุณสมบัติมากมายที่จะจัดการสิ่งมีชีวิตนอกมิตินี้ได้เฉินเจิ้นกระตุกยิ้มเศร้าเมื่อเห็นศิราต้าวางหูถูกหลินต้งเอาไปหอชำระใจมีสิ่งที่ภาคภูมิที่สุดนั่นก็คือคัมภีร์ศิราต้าวางหูแม้จะมีจอมยุทธน้อยคนที่จะเข้าใจทักษะวิชานี้แต่ก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าของหอชำระใจอยู่ดีตอนนี้ถูกยึดครอบครองโดยจอมมารน้อยไปแล้วหอชำระใจคงจะสูญสิ้นชื่อเสียงอีกแน่แล้ว ลินต้งยิ้มไม่เห็นท่าทางนั้นเขากำมือคลื่นจิตก็กวาดออกมาถักทอเป็นศิลาขนาดเท่าฝ่ามือจากนั้นเขาก็ยื่นวัตถุนี้ให้กับเฉินเจิ้น อาจารย์อาเฉินเจิ้นนี่คือวิธีฝึกฝนวิชาในคัมภีร์ต้าวางหูทว่าทักษะนี้ค่อนข้างลึกซึ้งและล้ำลึกถ้าเป็นคนไม่มีพรสวรรค์นอกจากจะไม่สามารถเรียนรู้ได้มีหนำซ้ำความดื้อดึงที่จะรองก็จะทำให้พบหายนะยิ่งใหญ่ได้ดังนั้นศิษย์ที่ต้องการฝึกฝนจะต้องได้รับการทดสอบและคัดสรรอย่างดีที่สุดนะลินต้องบอกถ้ามีจอมยุทธมากพรสวรรค์เข้าใจทักษะวิชานี้ในอนาคตก็จะทำให้เพิ่มจำนวนผู้เชี่ยวชาญของสำนักเต่าได้อีกลินต้องไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเพราะถ้าไม่มีสำนักเต่าเขาก็คงไม่ได้มีเขา เขาก็คงไม่ได้ฝึกฝนสุดยอดคัมภีร์นี้เฉินเจิ้นรับแผ่นศิลาไปด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้าเขาพยักหน้าและพูดว่า เจ้ามั่นใจเถอะจะต้องมีใครสักคนในหมู่ศิษย์รุ่นใหม่ของหอชำระใจที่สามารถตีความคัมภีร์นี้ได้ลินต้งยิ้มพลางมองไปยังที่ว่างเปล่าและที่ใหญ่ปรากฏขึ้นนั้น ที่ว่างเปล่า กว้างใหญ่ที่ปรากฏขึ้นนะก็อดโล่งในหัวไม่ได้ในที่สุดเขาก็จัดการปัญหาของศิลาต้าวางวูได้ตอนนี้เหลือเพียงปัญหาเดียว ไอ้หมาแก่หยวนเหมิน ถ้าแกอยากบุกสำนักเต๋าข้าจะรอแกอยู่ที่นี่ ลินต้งเงยหน้าขึ้นดวงตามืดคลึ้มเมื่อมองไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ไอสังหารพร่านออกมาจากในตา สองวันถัดมาลินต้งยืนเฝ้าระวังสำนักเต๋าเอาไว้ด้วยตนเองด้วยความแข็งแกร่งของเขาบรรยากาศภายในสำนักก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์ถ้าที่นี่เคยถูกนิยามด้วยคำว่าวิตกกังวลตอนนี้พวกเขาเต็มไปด้วยความพร้อมที่จะต่อสู้ แม้ว่าสำนักหยวนเหมินจะเปิดการโจมตีเต็มรูปแบบพวกเขาก็ไม่คิดเกรงกลัวแหล่งที่มาความกล้าหาญนี้ก็คือร่างสูงโปร่งที่ยืนอยู่บนหน้าผาหินทุกวันเขาไม่ใช่คนร่างกายกำยำใหญ่โตแต่นั่นกลับสร้างที่มาของความศรัทธาได้มากมายศิษย์สำนักเต๋าเชื่อว่าตราบใดที่ชายคนนี้ยังอยู่สำนักเต๋าของเขาก็จะสว่างไสวไม่ต่างจากดวงอาทิตย์ ช่วงสองวันมานี้สมาชิกสำนักเต๋าจะเงยหน้ามองไปยังยอดสูงสุดทุกครั้งที่ฝึกฝนเรียบร้อยดวงตาเต็มไปด้วยความร้อนแรงและเคารพอย่างที่สุดสายตาของศิษย์หญิงบางคนมีความชื่นชมและสะเทือนอายเนื่องจากชายผู้นี้เป็นจอมยุทธที่อิงซวนจือยังยากจะเทียบเคียงได้ดังนั้นจึงสร้างคลื่นอ่อนไหวให้กับหญิงสาวจำนวนมากแต่แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ตื้นลึกหนาบางเรื่องนี้นั่นเพราะร่างโดดเด่นที่อยู่ข้างกายหลินต้งทุกวันนางมีดวงหน้างดงามรับกับผมสีฟ้าซึ่งทอประกายใต้แสงแดดแม้จะมีไอเย็นเหยียบอยู่รอบๆกายนางทุกคนก็สามารถสัมผัสถึงสายตาอ่อนโยนเมื่อนางมองไปที่ชายหนุ่มช่างละลายหัวใจผู้พบเห็นยิ่งหนัก หลินต้งใช้เวลาสองวันที่ผ่านมาในการชำระและควบคุมศิลาต้าวางหวูทุกกระบวนการเป็นไปได้อย่างราบรื่นเนื่องจากศิลาต้าวางหวูไม่มีผู้ถือครองมานานมีหนำซ้ำยังยอมรับหลินต้งด้วยแล้วดังนั้นการปรับแต่งคลื่นพลังนั้นจึงไม่มีอุปสรรคใดขัดขวาง เขารับรู้ถึงประสิทธิภาพยิ่งใหญ่ของศิลาต้าวางหวูได้รับการกลั่นกรองอาวุธนี้แตกต่างจากหินสืบทอดซึ่งเป็นวัตถุในการกลัดกร่อนไอยี่มัวให้บริสุทธิ์ แต่ศิลาต้าวางหวูถูกสร้างมาเพื่อปราบและฆ่าพวกยี่มัวดังนั้นจึงมีพลังโจมตีอย่างหาใดเปรียบพลังดังกล่าวทำให้แม้แต่หลินต้งก็ชื่นชมอยู่ในใจเมื่อศิลาต้าวางหวูอยู่ในมือเขาในอนาคตเขาก็จะมีทักษะที่ทรงศักยภาพอีกอย่างหนึ่งเมื่อต้องรับมือกับพวกยี่มัว สองวันผ่านไปอย่างเงียบๆขณะที่หลินต้งชำระศิลาต้าวางหูทว่าเขาก็เริ่มไม่แน่ใจในสถานการณ์เมื่อมองภาพกองทัพมหึมาของสำนักหยวนเหมินไม่ได้รุกรานเข้ามาทำเอากองทัพที่เขารอคอยอย่างเคร่งเครียดไม่พบร่องรอยใดๆของสำนักหยวนเหมินเลย แน่นอนว่าจะมีความไม่แน่นอนเช่นนี้แต่สำนักเต๋าก็ยังระวังเต็มรูปแบบที่แตกต่างออกไปก็คือสำนักเต๋าขยายดินแดนที่สำรวจออกไปเพิ่มขึ้นและรวบรวมข้อมูลต่างๆของดินแดนตงเฉียนเอาไว้ในอดีตสำนักเต๋าไม่คิดจะทำสิ่งนี้นี่เป็นเพราะสำถูกสำนักหยวนเหมินบีบเอาไว้ไกลๆจนได้แต่ปกป้องสำนักเอาไว้เท่านั้นพวกเขาไม่มีพลังพอที่จะใส่ใจเรื่องอื่น สองวันก็ผ่านไปด้วยบรรยากาศเงียบแบบแปลกประหลาดวันนี้อีกก็เช่นกันหลินต้งยืนสองมือไพล่หลังอยู่บนภูเขาดวงตาเขายกข้ามฉากคึกคักในสำนักเต๋ามองออกไปไกลท้องฟ้าสีครามสดใสฝูงนกบินทราผ่านมาบรรยากาศช่างสุขสบายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยงั้นเหรอหลินต้งขมวดคิ้วพึมพำกับตัวเอง ตามที่ได้รับข้อมูลมาในระยะหนึ่งพันลี้ไม่มีร่องรอยของสำนักหยวนเหมินเลย ไอ้พวกหมาแก่หยวนเหมินแค้นสำนักเต๋าเข้ากระดูกในหมู่ยอดสำนักดินแดนตงเฉียนที่นี่คือที่พวกมันต้องการลบออกมากที่สุดโดยปกติพวกมันทนไม่ได้ที่เห็นสำนักเต๋ายังคงยืนหยัดอยู่แต่ทำไมพวกมันถึงเงียบนักในยามนี้กันล่ะลินต้องพูดเสียงเบา อิงหวนหวนส่ายหน้าและถามว่า มีเหตุการณ์ผิดปกติในแคว้นต้าเหยียนไหม ไม่มีข้าวางรอยประทับมิติไว้ที่นั่นถ้ามีการเคลื่อนไหวข้าก็สามารถตรวจพบได้และกลับไปได้ทันท่วงทีลินต้งส่ายหน้าบิดามารดาและครอบครัวเขาอยู่ในแคว้นต้าเหยียนดังนั้นการปกป้องจึงสมบูรณ์แบบที่สุดอิงหวนหวนขมวดคิ้วเช่นกันความเงียบประหลาดนี้ทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจทั้งสองยืนเงียบบนยอดเขานานกว่าทั้งคู่จะส่ายหัว ขณะที่เขาคิดกำลังจะกลับปนั้นลินต้งก็หันขวับไปมองด้านหลังร่างร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาจากทิศทางของสำนักไม่ช้าก็ปรากฏตัวขึ้น ศิษย์พี่ลินต้งศิษย์พี่ฮวนฮวนร่างนั้นทะยานเข้ามาอย่างรวดเร็วเสียงเต็มไปด้วยความตระหนกสุดขีดดังเข้ามาในโสตประสาทของทั้งสอง อันหยางมีอะไรเหรอลินต้งจ้องมองไปที่หญิงสาวก็ถลาเข้ามาถามออกไปอย่างอึ้งๆมีข่าวร้ายเจ้าค่ะใบหน้าอันหยางเหนื่อยหอบนิดๆนางรีบพูดว่าท่านท่านประมุขให้ข้ามาแจ้งข่าวว่าพวกศิษย์พี่สำนักหยวนเหมินนั่นได้เคลื่อนไหวแล้ว เฮ้หลินต้งอึ้งไปแล้วถามต่อว่ามันโจมตีแล้วเหรอ ไม่เจ้าค่ะอันหยางสูดลมหายใจสองครั้งดวงหน้าเล็กเต็มไปด้วยความตื่นตูมขณะพูด พวกหยวนเหมินไม่ได้โจมตีพวกเราแต่ไปโจมตีสำนักวังเก้าชั้นฟ้าแทนจากข่าวได้รับนั้นพวกวังเก้าชั้นฟ้าทัพแตกอย่างต่อเนื่องพวกเขากำลังจะแพ้แล้ว สำนักวังเก้าชั้นฟ้าเหรอลินต้งและฮูอิงฮวนฮวนตกใจเมื่อได้ยินยิ่งเป็นลินต้งก็มีท่าทางเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ศิษย์พี่ลินต้งท่านประมุขให้ตามถามหาพวกท่านเราควรจะไปช่วยสำนักวังเก้าชั้นฟ้าหรือยึดมั่นอยู่ในสำนักดีเจ้าคะอันหยางถามลินต้งกำหมัดแน่นความกังวลว้าผ่านในตาถ้าเขามุ่งหน้าไปยังสำนักวังเก้าชั้นฟ้ากองทัพจะต้องแบ่งออกอย่างแน่นอนแล้วจะทำอย่างไรนี่ถ้าเป็นกลของพวกหยวนเหมินใช้โอกาสนี้หันเหความสนใจและบุกเข้าโจมตีสำนักเต๋าทว่าถ้าไม่ไปสำนักวังเก้าชั้นฟ้าก็จะถูกทำลายย่อยยับแน่ถึงตอนนั้นหลิงชิงจูคงหนีไม่พ้นหายนะอย่างแน่นอน ลินต้องไม่สามารถนั่งเฉยและไม่ทำอะไรได้เมื่อคิดถึงความช่วยเหลือของหญิงสาวที่มีให้เขามาโดยตลอด ในหมู่ตึกยอดสำนักดินแดนตงเฉียนมีเพียงสำนักเต๋าและสำนักวังเก้าชั้นฟ้าเท่านั้นที่เป็นศัตรูกับสำนักหยวนเหมินดังนั้นก็พูดได้ว่าเราเป็นพันธมิตรกันครึ่งหนึ่งนี่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับเราถ้าวังเก้าชั้นฟ้าถูกทำลายเสียงบางจางแว่วมาจากด้านหลังขณะที่ดวงตาของหลินต้งกระพริบวูบไหว แต่ว่าหลินต้งหันไปมองอิงฮวนฮวนนางกำลังจ้องมองมาที่เขาเช่นกันและพูดว่า ข้าสามารถสร้างรอยประทับมิติไว้ที่นี่ถ้าเราสามารถฉีกช่องทางเพื่อกลับไปได้อย่างรวดเร็วหากเกิดเรื่องไม่คาดฝันก็กลับมาได้ทันทีหลินต้องลังเลครู่หนึ่งเขาเป็นคนที่เด็ดขาดเมื่อชั่งน้ำหนักสถานการณ์อย่างรวดเร็วเขาก็พยักหน้าอันหยางแจ้งท่านประมุขเราจะเคลื่อนพลเพื่อช่วยเหลือวังเก้าชั้นฟ้า เข้าใจแล้วอันหยางรีบตอบก่อนจะหันหลังรีบวิ่งไปส่งข่าวอึดใจเสียงระฆังรวมพลก็ดังลั่นไปทั่วสำนักเต๋าหลินต้งมองสำนักเต๋าที่อยู่ในบรรยากาศตื่นตัวเขาหายใจลึกจ้องมองอิงฮวนฮวนลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ทำไมเจ้าไม่อยู่ทับหลังปกป้องสำนักเต๋าล่ะ ดวงตางดงามจ้องมาหาทำเอาหลินต้งได้แต่หัวเราะแห้งๆจากนั้นนางเอื้อมมือเย็นราวกับน้ำแข็งคว้าแขนหลินต้งคล้องเอาไว้รอยยิ้มสาวงามผิดแผกกระจายบนใบหน้าเย็นชาที่น่ารักแต่ก่อนที่หลินต้งจะเคลิบเคลิ้มเพราะรอยยิ้มสดใสนั้นเสียงที่แว่วเข้ามาในโสตประสาทเล่นทำเอาหนังหัวก็ชุ่มเหงื่อเลยทีเดียว ข้าจะไปด้วยนอกจากนี้ข้ายังอยากพบหลิงชิงจู่ตอนนั้นข้าได้แต่มองนางอยู่ที่ไกลๆไม่ได้สังเกตอย่างชัดเจนเลยเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับแหม ไอ้ลินต้งตัวแสบเรานี่จะไปเองโดยไม่ต้องให้อิงหวนหวนไปนะมันจะได้เหรอจะไปหาใครกันแน่แหมไม่ได้นะฉันจะไปด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.